ว่าตรงนั้นน่ะของเขาน่ะที่ใช่ตัวท็อป เออแล้วก็ปรากฏว่าทางเนี้ยเออราคาเท่ากันเลยแล้วเป็นตัวท็อปแล้วก็มีหลังคาสลูปด้วยก็เลยโอ้โหถูกใจมากครับผม
อืม ถูกอกถูกใจเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนเนาะมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยที่ร้าน ซัน ออโต้แบบนี้เลย ปล่อยรถกันรัวๆเลยนะคะพี่เนาะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับพี่ต้นเลยนะพี่เนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องบิวตี้ครับ
ค่ะพี่ต้นนี่ได้ดูไลฟ์สดจากเฮียซันนะคะ ได้รถทั้งราคาถูกสุดคุ้ม และยังไม่พอได้รับความรู้จากเฮียซันอีกด้วยค่ะ แล้วหนูได้ข่าวมาว่าพี่ได้ไปรู้ไปดูรถจาก
ครับ
บ้างคะ
ก็ ประมาณว่าผมเนี่ยไปดูรถดูเนี่ย search ดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปเจอรถ ก็นัดกับเขาว่าจะไปดู ราคาเนี่ยประมาณสามแสน แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือ รถเนี่ยเขาอยู่ไกล ใช่ไหมแล้วเราเราก็พยายามหาดูในใน ไลฟ์ในอะไรต่างๆก็ไปเจอ ไปเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าที่ซันออโต้เนี่ยมีรถดีแล้วก็สวยมาก ก็เลยเข้ามาดูก็มาเจอกับ เฮียซันเจ้าของร้านพอดี
ค่ะ
นะครับวันนั้นน่ะที่มาดูแล้วแล้วก็เฮียก็ก็ให้ความรู้อะไรต่างๆมากมายนะครับก็ได้พาเดินไปดูรถก็
อืม
ที่ซันออโต้รถสวยมากนะครับ
โอ้โหใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ส่วนเรื่องไม้เรื่องสีเรื่องอะไรเนี่ยดีดีจริงๆต้องยอมรับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ขอบคุณเฮียนะครับที่ มอบโอกาสให้แล้วก็มีโอกาสได้ ใช้รถคันนี้นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ขอบคุณน้องบิวตี้ที่เป็นที่เป็น สะพานเชื่อม <laughs> ให้พี่ได้ผ่านง่ายฉลุยขอบคุณน้องบิวตี้แล้วก็ทีมงานแล้วก็เฮียด้วยนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับผม
อ่าแล้วหนูขอสอบถามเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ครับ
ปูราคาอยู่เท่ากันเลยคันนั้นมีซันรูฟไหมคะพี่
อ่าคือ option เขาจะต่างกันผมไม่ผมเวลาไปดูเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าคือเราก็เพิ่งจะรู้ว่ารถรุ่นนี้มันมีมันมีหลาย step ก็คือเป็น step หนึ่ง
อ่า
สอง สามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ไปดูก็ปรากฏว่าตรงนั้นน่ะของเขาน่ะที่ไม่ใช่ตัวท็อป
ใช่ค่ะ ใช่
เออแล้วก็ปรากฏว่าทางเนี้ยเออราคาเท่ากันเลยแล้วเป็นตัวท็อปแล้วก็มีหลังคาสลูปด้วยก็เลยโอ้โหถูกใจมากครับผม
อืม ถูกอกถูกใจเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
มาเจอที่นี่ก็คือได้รถทั้งราคาถูกสุดคุ้มราคาเท่ากับ นะพี่เนาะโอ้โห
ใช่ใช่
ตอบโจทย์เลยนะพี่เนาะ และพี่ๆคะและพี่คะพี่ต้นช่วยแนะนำคนที่อยากจะมาออกรถที่ร้านซันออโต้ให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ ครับผมก็ ที่ซันออโต้เนี่ยนะครับรถดีบริการดีคุณภาพดีมากถ้าพี่ๆน้องๆเนี่ยคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะมาดูรถ ที่อยู่บริเวณใกล้ๆแถวพัทยาผมแนะนำร้านนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่ารถเขาสวยดีจริงๆไมล์น้อย สีดีสภาพดีมากนะครับเราอยากให้เพื่อนๆลองแวะเปิดใจแวะลองมาดูทางซันออโต้ที่มีเฮียเฮียซันเนี่ยเขาใจดีมากนะครับ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะพี่ต้นเนาะ